สิบสอง ลัคนาราศีจะโชคดีเรื่องอะไรในวันขอเงินจากพระจันทร์ จะมาบอกความเป็นมงคลในวันขอเงินจากพระจันทร์ ทุกวันขอเงินจากพระจันทร์จะมาบอกความเป็นมงคล อาจจะเป็นลัคนาราศีต่างๆ วันขอเงินจากพระจันทร์ในหนึ่งเดือนมีแค่หนึ่งวันเท่านั้น สำหรับวันขอเงินจากพระจันทร์ในเดือนมีนาคมตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดห้าสิบเก้า น.ในวันนี้วันขอเงินจากพระจันทร์ อย่าทะเลาะกับใคร ทำอารมณ์ให้ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เอาสตางค์หรือลอตเตอรี่ใส่กระเป๋า อธิษฐาน ขอพร ขอเงิน ขอโชค ขอลาภ อธิษฐานในสิ่งที่เป็นมงคล หรือใครจะซื้อขายที่ดิน ซื้อขายบ้านหรือที่ดิน เอาโฉนดที่ดินมาขอพรได้ ในวันขอเงินจากพระจันทร์นี้ สิบสอง ลัคนาราศีจะโชคดีเรื่องอะไรบ้าง ลัคนาราศีเมษ จะได้รับทรัพย์และโชคดีในการติดต่อเจรจา ลัคนาราศีพฤษภ โชคดีมีลาภ มีลาภเป็นเงิน มีลาภเป็นงาน มีลาภเป็นของขวัญของกิน หรือมีลาภเป็นข่าวดีก็ได้ ลัคนาราศีมิถุน โชคดีในเรื่องของการมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม ในวันขอเงินจากพระจันทร์จะมีข่าวดีจากผู้ใหญ่ได้รับโอกาสที่ดี ลัคนาราศีกรกฎ โชคดีเรื่องเงิน รับวันขอเงินจากพระจันทร์ มีโชคดีในเรื่องเงิน หาเงินได้มากขึ้น มากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ลัคนาราศีสิงห์ เป็นอีกหนึ่งราศีที่โชคดีเรื่องเงิน ค้าขายดี พ่อค้าแม่ขายถือว่าโอเคเลยในวันขอเงินจากพระจันทร์ ตื่นมาไลฟ์สดแต่เช้า พูดกับลูกค้าดีๆ พูดกับลูกค้าเพราะๆ จะค้าขายดี มีเงิน หาเงินได้มาก ลัคนาราศีกันย์จะโชคดีแต่ต้องพูดให้น้อย ถ้าพูดมากโชคจะหาย พูดให้น้อย เพราะถ้าพูดเยอะพูดมากไป โชคดีและโชคลาภจะหายไปในวันนี้ ถ้าจะพูด ลัคนาราศีกันย์ให้พูดอธิษฐานในสิ่งที่เป็นมงคล ในวันขอเงินจากพระจันทร์ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอในวันขอเงินจากพระจันทร์ แต่กับคนอื่นพูดให้น้อยๆ แต่ถ้าพูดขอพร พูดในสิ่งที่เป็นมงคล พูดได้เลย จะเกิดโชคดีโชคลาภ ลัคนาราศีตุล ตัวเองไม่มีโชค แต่ถ้ามีคนรัก มีหุ้นส่วน จะได้รับโชคดี มีข่าวดีจากคนรักหรือหุ้นส่วน ลัคนาราศีพิจิก เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่โชคดีเรื่องเงิน ในวันขอเงินจากพระจันทร์ จะมีโอกาสได้เงินมาก ได้เงินก้อน ลัคนาราศีธนู โชคดีจากการติดต่อเจรจาในวันขอเงินจากพระจันทร์ พูดให้ดี พูดให้เพราะ พูดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่เป็นมงคล หรือในวันนี้ให้พูดอธิษฐาน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มูเตลู วันขอเงินจากพระจันทร์ ให้พูดอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ปรารถนาจะสมหวังได้ ลัคนาราศีมังกร มีโชคดีชัดเจนมากในเรื่องงาน มีโชคดีชัดเจนมากในเรื่องเงิน แปลว่าทั้งงานทั้งเงินดีมาก วันขอเงินจากพระจันทร์นี้ ตั้งใจทำงานหาเงิน ตั้งใจค้าขาย จะมีความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ลัคนาราศีกุม มีโชคดีสองชั้น หนึ่ง โชคดีได้เงินมาก และสอง ได้เงินแล้วยังไม่พอ ยังได้รับโชคดีบางอย่างจากคนรักอีกด้วย รอดูก็แล้วกัน โชคสองชั้นที่ว่าจะได้สองชั้นตามดวงชะตาหรือเปล่า ลัคนาราศีมีน การเดินทางจะทำให้มีโชคดี วันนี้ตรงกับวันเสาร์ บางคนอาจทำงาน บางคนอาจจะหยุดงาน ถ้าใครหยุดงานดีเลย เมื่อเดินทางจะโชคดี วันนี้ให้เดินทางไปทำในสิ่งที่เป็นมงคล เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ เดินทางไปกราบพระสงฆ์ที่เคารพนับถือ ไปถวายสังฆทาน หรือเดินทางทำบุญไหว้พระในวันขอเงินจากพระจันทร์ก็ได้ แล้วอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาจะทำให้เกิดโชคดี ขอให้ทุกคนทุกราศีทั้ง สิบสอง ราศีมีโชคดีในวันขอเงินจากพระจันทร์นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวง สิบสอง ลัคนาราศีในวันไหว้ขอเงินจากพระจันทร์ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ